โอเค อาทิตย์หน้าก็จะครบ9 เดือนแล้วนะครับ NongGain NongGain คลานได้แล้วใช่ไหมลูก ไหน ไหนคลานให้พ่อดูหน่อยมา NongGain ครับ NongGain คลานให้พ่อดูหน่อยเร็ว นี่ NongGain เกณฑ์ลูก ทำอะไรครับลูก
โอ้โหหักหักหัก
ไม่ได้เล่นให้ ไม่ได้ให้เล่นอันที่แฟตให้เล่นอันนั้น คนละอันกัน ไม่เห็นคานให้พ่อดูเลย NongGain ครับ แม่มาแล้ว ไหนแม่อยู่ไหน แม่ เห็นแม่ยัง เนี่ยเธอมุมนี้เหมือนพี่วายุเลย
วายุเป็นหอบเข้าโรงพยาบาล
อืม
เป็นหวัดแล้วก็เป็นหอบ
ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า เรื่องเชียงใหม่ไง
ไม่แน่ใจ
เพราะว่าเชียงใหม่ฝุ่นมันมาบ่อย ถ้าไม่เกี่ยวกับอากาศไม่เกี่ยวของกินก็อยู่ที่กรรมพันธุ์
อันหลังสุดมีส่วน
NongGain ครับ วันนี้อร่อยไหมซูชิอร่อยไหมลูก อ๋อ หนูไม่ได้กินอยู่คนเดียวสินะ จะถ่ายตอนคานก็ไม่คานให้พ่อดู นั่งนิ่งเลย ไม่เป็นระเบียบเลยเกณฑ์ เกณฑ์จัดให้เป็นระเบียบเลยนี่ที่นอนลูกทำให้เป็นระเบียบหมอนคงหมอนข้าง โอ้ขยี้แล้วเว้ย1 ทุ่มขยี้หูขยี้ตา